มือถือ iPhone 6 6 Plus ใครที่มีปัญหาโหลดเฟซไลน์ YouTube ไม่ได้นะคะแต่พอมีวิธีแก้ค่ะ เดี๋ยวไปดูวิธีกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ตะเภาจะมาสอนวิธีแก้ iPhone 6 6 Plus โหลดแอปเฟซไลน์ YouTube ไม่ได้เพราะอะไร แต่พอมีวิธีแก้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีกันเลยค่ะ อันนี้เราจะนำ Apple ID ของเครื่องนี้นะคะ ที่เราเพิ่งสมัคร มาล็อกอินที่เครื่อง 6S ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีกันเลยนะคะ เครื่อง 6S นี้ที่เราจะนำมาล็อกอินนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราจะต้องตรวจสอบก่อนว่า iOS ของเราเป็น iOS เท่าไหร่แล้ว เรามาดูตรงที่ทั่วไปค่ะ ก่อนที่จะล็อกอินเราจะต้องอัปเดต iOS ให้เป็น 15 ขึ้นไปนะคะ เพราะว่าแอป Line จะต้องใช้ iOS 15 ขึ้นไปค่ะ ถึงจะดาวน์โหลดได้นะคะ ค่ะ พออัปเดตเป็น iOS 15 เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาล็อกอิน ID ที่เครื่องนี้ค่ะ ในเครื่องนี้ที่เราจะล็อกอินนะคะ จะต้องไม่มี Facebook Line YouTube ใด ๆ นะคะ ถ้าเรามีอยู่เราจะต้องเคลียร์ลบแอปออกให้หมดก่อนนะคะ เสร็จแล้วเราก็เข้ามาล็อกอินที่ App Store ค่ะ ค่ะ ตรงนี้เราก็จะใส่ Apple ID ของเครื่องนี้นะคะ เราจะมาใส่ตรงนี้เลยค่ะ หลังจากที่เราใส่เมลกับรหัสเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมากดตรงนี้นะคะ กด Done ค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราได้ทำการล็อกอินที่เครื่อง 6S เรียบร้อยแล้วนะคะ กดเสร็จสิ้นค่ะ พอทีนี้เราก็มาดาวน์โหลดแอป Face Line YouTube ได้เลยค่ะ ใส่รหัสผ่านยืนยันนะคะ อีกครั้งหนึ่งเสร็จแล้วกดลงชื่อเข้าใช้ค่ะ เลือกต้องใส่หลัง 15 นาทีนะคะ ค่ะ อันนี้ก็กำลังทำการดาวน์โหลดอยู่นะคะ เราก็เลือกแอปต่อไปค่ะ แอปที่ iPhone 6 6 Plus โหลดไม่ได้ก็จะมี Facebook อันนี้ Messenger นี้จะกดโหลดได้ปกตินะคะ แล้วก็มี IG ที่โหลดไม่ได้นะคะ เราก็เลือกกดโหลดไปด้วยเลย กดบันทึกรหัสค่ะ แล้วก็ YouTube Google Twitter ค่ะ แล้วก็แอป LINE นะคะ เสร็จแล้วกดออกมาค่ะ ค่ะ อันนี้ระหว่างที่เครื่อง 6S กำลังดาวน์โหลดแอปอยู่นะคะ เราก็จะกลับมาดูที่เครื่อง iPhone 6 ค่ะ ค่ะ เราก็จะเข้าไปดาวน์โหลดแอปที่ App Store นะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มดาวน์โหลด Facebook นะคะ ค่ะ เสร็จแล้วลองกดดาวน์โหลดดูได้เลยค่ะ อันนี้จะขึ้นแบบนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่เราสามารถกดเลือกดาวน์โหลดอีกครั้งได้เลยค่ะ ค่ะ ขึ้นแบบนี้ก็คือเราสามารถดาวน์โหลดได้ปกติแล้วนะคะ ต่อไปเรามาโหลด IG นะคะ อันนี้ถ้าเครื่อง 6S โหลดเสร็จแล้วมันจะขึ้นเป็นรูปคลาวด์แบบนี้นะคะ แอปที่ขึ้นเป็นรูปคลาวด์แบบนี้แสดงว่า ID นี้เคยดาวน์โหลดมาแล้ว เราก็สามารถกดโหลดได้เลยค่ะ กดออกมาได้เลยค่ะ พอนี้ถ้ามันขึ้นแบบนี้เราก็แตะครั้งหนึ่งให้มันโหลดนะคะ หลังจากนี้ก็ปล่อยให้เครื่องดาวน์โหลดเรียบร้อยค่ะ เพียงแค่นี้เราก็สามารถโหลด Facebook Line YouTube ที่เครื่อง iPhone 6 6 Plus ได้แล้วนะคะ สำหรับใครที่มีแค่เครื่องเดียวนะคะ สามารถทักเข้ามาได้ค่ะ ทางร้านมีรับบริการทำค่ะ